ทางอากาศ
ประมาณกี่จุดได้
ก็ดูจากอากาศยาน ก็จะมี ที่ล้มเสาไฟฟ้า10 ต้น
10 ต้น
ที่นู่นด้วย แล้วก็ที่หลักๆก็คือที่นี่แต่เวลาเนี่ยจะเป็นเวลาก่อเหตุที่ใกล้เคียงกัน เพราะนั้นก็คาดว่า ก็น่าจะมีการวางแผนที่เป็นลักษณะรวมการแต่ปฏิบัติแยกกันเหมือนที่กระทำ หลายๆจุดที่ผ่าน
อันนี้เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ต่างประเทศไหมคะ
อย่าไปคิดถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆ ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เป็นกลางอยู่แล้วแล้วก็ดูแลเรื่องประเด็นของ ความมั่นคงในเรื่องของ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่อยู่แล้วเพราะนั้นเวลาเราทำความเข้าใจก็ทำความเข้าใจลักษณะเป็นกลางไม่ฝักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืม
ค่ะนั้นสรุปว่า2อำเภอนี้กี่จุดคะ
ไม่ปลุก สองอำเภอที่ยืนยันขั้นต้นก็รับทราบจากทางท่านผบ.เหตุการณ์ท่านผู้กำกับตากใบ
ครับ
ตั้งแต่แรกเนี่ยก็7 จุด
7 จุดมีคนบาดเจ็บไหมครับ
ของฝ่ายเราไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีก็ถือว่าขวัญกำลังใจดีครับ ก็ต้องขอบคุณในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทั้ง3ฝ่าย
อืม
เพราะตั้งแต่เกิดเหตุกับ ทั้งป้อมทั้งระเบิดแสวงเครื่องที่ใช้ปริมาณค่อนข้าง เยอะพอสมควรกับจำนวนคนที่เข้ามาก็ผมเชื่อว่า
เขาว่าคนร้าย
ไม่ต่ำกว่า10ไม่ต่ำกว่า10แต่ผมยังไม่พูดอะไรที่ยังตรวจสอบพิสูจน์ทราบไม่ได้แต่เท่าที่
อืม
ดูจาก ลักษณะของ ปลอกกระสุนที่ตก ตอนนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่ ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของขั้นตอนในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คือว่าอาจจะต้องมีการปิดกั้นเรื่องการจราจรบริเวณเส้นทางสายหลักด้วย นะทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของ ทุกส่วนก็คือทั้งเจ้าหน้าที่เองจำเป็นต้องปฏิบัติตามขั้นตอน นะครับแล้วก็ทั้งประชาชนต้องขออภัยด้วยนะครับว่าอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประเด็นก็คือเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักของทั้งประชาชนที่ใช้เส้นทาง
แล้วเกี่ยวโยงกับเหตุทำไว้ไหมครับ
อะไรนะครับ
สำหรับเหตุตากใบวันที่ 25 ตุลานี้ค่ะ
อ่า เกี่ยวโยงไหม
ผมว่าอย่าเพิ่งไปคิดอะไรก่อนที่เรายังตรวจสอบงานทางด้าน
อืม
การข่าวเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว
แล้วในส่วนของร้านทองนี้ไม่ทราบว่าดูลักษณะแล้วเขาจะมีจุดประสงค์ที่จะปล้นทองหรือเปล่า
ผมว่าเดี๋ยวรอเก็บ วัตถุพยานแล้วเรียบเรียงเรื่อง ลำดับเหตุการณ์นิด ก็จะมีความชัดเจน
โอเค
แม่ทัพมา
ในส่วนของตามแนวชายแดนเนี่ยตามนโยบายเรื่องการสกัดกั้นตามแนวชายแดนให้มีประสิทธิภาพสูงสุดปัจจุบันนี้หลังจากเกิดเหตุเสร็จปั๊บเราก็ไปตั้งทบทวนเรื่องงานด้านการข่าว แล้วก็ได้สั่งการแล้วว่าให้นำกำลังเนี่ยเป็นกองหนุนเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติม ในจุดที่ ยังมองว่าน่าจะเป็นจุดล่อแหลมน่าจะเป็น เส้นทางในการเข้าออกที่ยังมีช่องว่าง เพราะคิดว่า ก็เต็มขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่ที่สามารถทำได้ ต้องเพิ่มครับต้อง
เป็นด้านหลัง
แล้วคนได้หนีไปฝั่งมาเลย
แสดงว่าอยู่แบบนี้เลย
อะไรนะครับ
คนได้หนีไปมาเลยเนี่ย
ไม่มี
ผมเอาเป็นว่ายังไม่ยืนยันนะครับเพราะยังตรวจสอบ แต่ฐานข้อมูลเรามีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ารอเท่านั้นเองว่า สิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อเนี่ยมันยืนยันด้วยอะไร
แล้วเจ้าของ
เพราะนั้นผมยังไม่ยืน
ร้านทองนี่ออกมาได้ยังคะ
พื้นที่ยังนิรภัยไม่จบครับ มันเหมือนลักษณะที่เราทำงานกันเมื่อสักครู่ที่ชาวบ้านเริ่มจะหงุดหงิดแต่ต้องขออภัยด้วยว่าจริงๆเป็นไปตามหลักนิรภัยของเจ้าหน้าที่ เพื่อความปลอดภัยเป็นหลักครับไม่มีอะไร
ผม